เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์นะครับผมตู้ดากอนอ่าเลสโตนว่าไม่เลสโตนเด็ดเอาเป็นว่าดากอนคอยเนี่ยเราจะแลกใครดีนะครับผมสำหรับคนที่เปิดกาชามาอย่างเมามันมากเลยนะครับผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับจริงๆก็อยากจะทำตั้งนานแล้วแต่เพิ่งมีเวลาว่างเนาะก็โอเควันนี้ก็มานะครับผมมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับเป็นไอเดียส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมจะขอพูดไปสองเหรียญรวมกันไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเออผมว่าเผื่อบางคนมันก็อาจจะตุนมาได้เหมือนผมไงจะได้แบบทีเดียวไปเลยนะครับเพชรอื่นขอไม่พูดแล้วกันไอ้ไอ้สองอันนี้คือเดี๋ยวรอ part สองมานะครับค่อยแบบอีกทีแล้วกันว่าเจ้าแรกใครนะครับเอ้ยอาจจะพูดรวมไปด้วยเนาะสมมติบางคนเปิดมาแล้วแบบ อ๋อเขาเรียกว่าอะไรเปิดมาแบบกระหน่ำอ่ะแล้วแบบ เฮ้ยมันพอดีจะแลกใครดีนะพูดรวมๆไปเลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ตอนท้ายนะครับผมเนาะก็มาดูที่เหรียญสีแดงกันก่อนนะครับผมไอ้แล้วมันสีแดงเหมือนกันด้วยเออดีนะดีจริงๆนะครับผมขอเริ่มจากตัวล่างขึ้นบนก่อนนะครับผมนะครับมาดูที่ตัวแรกนะครับ Goku Black นะครับต้องบอกว่าตัวนี้ อี ซี เอ มาค่อนข้างที่จะ ดีงามมากๆเลยถือว่าใช้งานได้แต่ก่อนที่จะไปแลกมันนะครับมันมี เหรียญไม้แรกนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้แลก เขาเรียกว่าถ้าเราไม่ได้แลกตอนแรกผมมองว่าเฮ้ยแลกตอนนี้คุ้มนะในมุมมองผมนะเออเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่แลกนะครับไม่ได้แลกไปตอนแรกเลยนะครับผมว่าเฮ้ยคุ้มด้วยมาแลกเนี่ยเพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆถามว่าแลก แอล อาร์ มันก็ดีกว่าไหมจริงๆมันก็ดีกว่าแหละแต่ถ้าเกิดถามเรื่องแบบการใช้งานอะเท่าที่ผมสแกนดูอะ แอล อาร์ ที่มีให้แลกถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะครับแต่ คือแบบมันกำลังมาเพื่อนคือนึกเข้าใจว่ามันกำลังมาปะเออผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย การที่จะแลกเอามันไปไหนวะ <laughs> การที่จะแลกไอ้สองตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ คุณอาจจะต้องตัดสินใจหนึ่งมันก็มันก็เก่งนะเออคือถ้าคุณทำฟิวเจอร์ซาก้าไอ้พวกนี้มันก็เก่งนะรู้สึกมาว่าซูเปอร์ อี ซี เอ มันใช้ได้นะเว้ยมันไม่ใช่แบบตัวกระจอกกระจอกอ่ะผมว่าแม่งก็ให้มันระดับเดียวกับไอ้พวกเนี้ยบูฮังอะไรเงี้ยเลยอ่ะคือผมว่ามันเนี่ยให้ระดับเดียวเลยนะเพราะรู้สึกว่าแม่งก็ใช้ได้แต่ไอ้ไอ้จาเดมป้านี่อาจจะดูเหนือกว่านิดนิดนึงเนาะเออแต่แบบระดับมันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับสามารถพิจารณาแลกได้เหมือนกันเลยผมให้ใกล้เคียงนะสองตัวนี้เก่งมากเลยนะครับไม่ต้องไปแลกด้วยเหรียญแดงอ่ะเออเหรียญแดงเก็บไว้นะอย่าไปแลกนะไปใช้ไอ้เพชรตรงนั้นเอานะครับผมสองนี้ก็จะข้ามไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันโอเคทั้งสองตัวเลยนะครับมาที่ คู่หู ไม่ใช่คู่หูพ่อลูก คือต้องบอกว่ามันน่าจะได้ อี ซี เอ แหละเพื่อนนะมันน่าจะได้ อี ซี เอ แหละแต่ตอนไหนไม่รู้นะครับเพราะว่าซามัสมาแล้ว ตัวนี้ผมว่ามีสิทธินะตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มแบบมีสิทธิ์มากๆเลยนะครับอยากให้ อี ซี เอ มากเลยคือตอนนี้ไอ้ตัวนี้อาจจะต้องรอไว้ก่อนถ้าเกิด อี ซี เอ แล้วมัน มันเทพมันโหดขึ้นมานี่คือแบบ The best เลยนะครับ เพราะว่าความสามารถของตัวละครตัวนี้ต้องบอกว่าจริงๆมันดีอยู่แล้วนะ มันมีการ์ด all attack อะไรมาให้แล้วเพียงเพียงอะไรล่ะ เพียงแค่ตัวเกมนะครับเพิ่มในส่วนของลด damage มาให้อะผมว่าแม่งตึงแล้วนะครับผมบอกเลยตัวนี้มันมือมันองค์ประกอบความเก่งอะมันครบอะตัวเนี้ย มันมาแล้วเอาง่ายๆคือตัวเนี้ย แม่งมาแล้วเพื่อนอยู่แค่แบบ อี ซี เอ ไงไม่ให้โดนด่า คือมันเป็นตัวที่แค่มองเข้าไปแล้วก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมัน อี ซี เอ นี่มึงคือไม่ควรทำกากอะ <laughs> เพราะว่าความความเก่งมันลอยมาแล้วเว้ยเออมันคือมันคือตัวมันดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ขอเพียงแค่ว่า ลุงบันแม่ง อี ซี เอ ให้ถูกอะ <laughs> เอออย่าไปทำอะไรที่มันมั่วๆที่มันไม่ควรทำนะแค่นั้นเองนะครับผมบอกเลยตัวนี้มัน มันรอเกิดอะใช้คำว่าอยู่ในสถานะรอเกิดนะครับผมเป็นตัวละครที่รอก่อนก็ได้นะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดแบบ รอไปแล้วแม่งเนี่ยกี่วันเนี่ยตู้แม่งจะไปอยู่แล้วหาเอ้ยไม่ อี ซี เอ ทีก็ข้ามไปเลย <laughs> เออเอาละเจ็ดปีผมต้องบอกว่าเจ็ดปีแม่ง เก่งอ่ะพูดสั้นคือพูดง่ายๆไม่ได้สั้นง่ายๆเลยคือมันเก่งครับมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะไม่ได้กากเลยอ่ะ คือมันลองมาจากสิบปีเลยดีกว่าตอนนี้มันเก่งมากๆเลยนะครับพลิกแพลงการใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ ผมเอาให้ผมชอบส่วนตัวเลยมันดูดีอ่ะเออมันพลิกแพลงได้เยอะนะครับถ้าถามว่าแลกได้ไหม มุมมองผมบอกแลกได้นะครับถ้าคุณไม่มีตัวละครแบบ เอามา combo สิบปีเอามา combo กับ ตัวละครใหม่ผมว่าตัวนี้ก็พิจารณาแลกได้ถ้าเกิดคุณได้สิบปีแล้วนะคุณอาจจะแลกตัวนี้ได้ผมมองว่าแม่งเก่งให้ได้เลยนะครับโกฮังบีแต่ก่อนเคยเก่งแต่ตอนนี้ก็รู้สึกเฉยๆแล้วนะครับสำหรับผมเนาะก็ยังไม่ต้องแลกใช้คำว่า ยังไม่ต้องแลกนะครับเก็บไปก่อนนะครับผมแล้วก็ สามหนอ เหมือนระดับเดียวโกฮังเลยครับยังไม่ต้องแลกครับเบจิต้าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำเลยถือว่าแนะนำเลยใครที่ยังไม่มีตัวละครสิบปีนะครับคุณสามารถใช้เพชรแดงแลกได้เลยนะครับตัวละครตัวนี้เก่งนะครับผมใช้งานได้ดีแปลงร่างดีแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือแม่งกว่าจะเก่งนะครับกว่าจะคือข้อ ข้อดีของมันคือการแปลงร่างออกมาเป็นเบจิโต้ที่เอ้ยเป็นโกจิต้าที่สามารถซับ damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็หวังพึ่งพาได้นะครับเฉพาะตอนแปลงร่างเดียวเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นร่างแรกเนี่ย เป็นร่างที่ป่าเวเนี่ยก็คือเราทุกคนรู้อยู่แล้วข้อเสียคือแม่งแทงไม่ได้นะครับไม่รู้มันจะทำลด damage มาทำไมอย่างเดียวนะครับมันคงเป็นจุดอ่อนอย่างเดียวของสิบปีตอนนี้เลยนะที่ไม่สามารถยืนในช่องแรกได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าบอสสมัยนี้มันอัดแรงเหลือเกินในไงผมถ้าคุณไม่ใช่เป็นตัวเวอร์ไวเนี่ยคุณก็จะหวังจะไปยืนข้างหน้าเลยยืนได้แหละแต่ก็แค่บางจังหวะนะไม่ได้แบบทุกครั้ง คือมันก็ต้องเสี่ยงถ้าเกิดบอสยิงไม่ตายอัดหน้าคือคุณก็ตายเลยนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมอาจจะรู้สึกแบบ เออเออรู้สึกว่าตัวนี้มันอ่อนกว่าเบจิโต้ในมุมมองของผมนะสิบปีคือแบบ เออมึงเอ้ย เนี่ยก็ แลกแต่ว่าแต่ถามว่ายังแลกดีไหมยังแลกดีอยู่นะครับก็ก็ถ้าถามว่าทั้งหมดของตู้แดงเนี่ย ฟันธงเลยนะครับใครถ้าจะแลกจริงสิบปีถึงแม้จะบ่นแต่ก็รักและก็ยังใช้งานได้ดีนะครับมีที่ให้เล่นแน่นอนนะครับเบจิต้าไปก่อนเลยครับตัวแรกตัวที่สองก็จะเป็นในส่วนเฮ้ยผมข้าม <laughs> กูข้ามไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยขออภัยผมข้ามไปได้ไงไอ้นี่ก็ ยังไม่ต้องแลกครับ <laughs> ไอ้นี่พูดง่ายๆนะถึงแม้ผมจะข้ามมันก็จริงแต่ก็คือไม่ต้องแลกนะครับข้ามไปเลยก็คือถึงแม้จะข้ามก็คือไม่ต้องแลกนะครับตัวแรกคือเบจิต้าแลกได้ <laughs> ตัวที่สองเจ็ดปีอันนี้แลกได้บอกว่าแค่ priority แค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับที่คุณควรจะแลกนะครับเลือกมาก่อนตัวนี้ถ้าเกิดมีแล้วก็สามารถที่จะแลกตัวนี้ได้นะครับตัวอื่นก็แล้วแต่คุณเลยนะครับแต่สำหรับผมตัวอื่นก็ไม่ได้น่าสนใจให้แลกแล้วมีแค่สองตัวนี้เท่านั้นที่คุณถ้าถามว่าจะแลกก็แลกแค่สองตัวนี้ถ้าเกิดมีแล้วก็ไม่ต้องแลกนะครับผมเนาะมาดูเหรียญอื่น เหรียญนี้จริงๆคือแบบ หืม คือจริงๆผมมองจากสายตาเนี่ยผมก็พอจะบอกนะว่าตอนเนี้ยใครที่แม่งตึงแล้วแลกได้ไอ้อย่างไอเนี่ย อี ซี เอ แล้วว่าเก่ง ผมมองว่าแลกได้นะครับแล้วก็ โบลี่ถ้าคุณมีทีมให้เล่นก็แลกได้แนะนำแค่สองตัวนี้เลยตัวอื่นไม่ไม่สนไม่ไม่แลกนะครับเนาะเออแค่แนะนำแค่ไอเนี่ยเพราะไอนี่มัน อี ซี เอ มาไงแล้วก็ไอเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วก็มีแค่นี้เลยครับสั้นๆตัวอื่นแม่งเฉยๆเลยปล่อยมันไปตัวอื่นคือปล่อยเลยนะครับผมไม่ได้มีความหมายอะไรเลยจะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้แต่สำหรับผมคือถ้าจะแลกก็พิจารณาแค่สองตัวนี้เท่านั้นเนาะเออแต่ก็ถามว่าไม่แลกได้ไหมได้เนี่ยอันนี้ไม่ได้แบบ สับตัวมันก็แบบค่อนข้างแบบเอาไปแล้วนิดนึงนะครับผมแต่โบลี่เนี่ยอย่างที่บอกถ้าคุณมีทีมครบคุณแลกได้เหมือนกันนะครับสามารถถ้าคุณมีทีมครบแลกได้เหมือนกันเก่งนะครับอ่ามาถึงสองตู้นี้แหละถ้าถามผมเนี่ยแลกใครดีนะครับเอาแบบรวดเร็วกระชับฉับไวเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคลิป ของการจัดอันดับอีกเนาะคงจะลงไป detail ตรงนั้นเลยนะครับถ้าถามผมสองตัวเนี้ยแลกใครนะครับผมแม้ถึงแม้ว่าผมจะชอบในส่วนของโกคูแบ็กมากๆเลยนะแต่ถ้าถามถึงความออลาวและการจัดทีมได้ง่ายเนี่ยก็คงเชียร์เป็นโกคูครับเอาโกคูมาก่อนจะทำให้คุณสามารถจัดทีมอะไรต่างๆได้ง่ายได้มากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแต่สำหรับผู้เล่นเก่าคงไม่ต้องบอกนะว่าแลกใครนะครับเออดูทีมเอาเองเลยนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยว detail ลงไปลงอีกทีตอนจัดอันดับเลยนะครับอันนั้นน่าจะแบบเฉือนกันแบบสุดๆไปเลยนะครับผมเอาว่าประมาณนี้แล้วกันก็เป็นไอเดียนะครับให้กับคนที่มีเพชรแดงนะครับเปิดมาแบบว่าคลั่งเลยแล้วไม่รู้จะแลกใครดีก็มาแล้วถึงเวลาที่คุณสามารถที่จะหยิบเพชรแดงของคุณเนี่ยมาแลกตัวละครเหล่านี้ได้แล้วนะครับผมประมาณนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม